วันนี้พาหนูออกมาเดินเล่นค่ะ ฮัลโหล ทำอะไรลูกอะ What are you doing? วันนี้พาน้องสารยาออกมาเล่นพาร์ค มาเล่นสวนสาธารณะ วันนี้อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศดี วันนี้ก็เป็นเย็นๆอยู่ยามมื้อเช้าแต่ว่ายามเว็นอากาศดี เอ้ย ไปไหนแล้วนี่ เอาขันค้านเป็นนี่ได้น้ำเอาโอ้ยไปไปหนูไม่ต้องไปหยิบเอารองเท้าหม่ามีน่ะ มือเพิ่นจับหญ้าเอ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 า ไอ้ยาไอ้ยามาเลย มาเลยพูนพี่พัดพี่พัดกับเด็กน้อยไปเอาหมากอีหยังเพิ่นว่าหมากหมากอิหยังบอระเพ็ดติเพิ่นว่ากินได้พะนะเอาเอาเอาค้านไปตัวเอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วอุ้ยมือหมอมีโจรมาคานมาเอา Come on Come on Come on beautiful มาเลยอะดึงอะดึงดึงดึงอะดึงอะดึงดึงเฮ้ยมือติดอีหยังอะนะ What happened? มาเร็วๆมานี่ไง Try อ่ะ Saraya, mommy here. เร็ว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 โอ้ยพี่แป้งมาแล้ว <laughs> อ่า ได้ปะ
ได้อยู่ไอ้ต้นใส่มือเราต้องการถุงขนมเอ่อขยะอยู่ไส
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ บ่นั่นน่ะนั่นน่ะวางอยู่นั่นน้องแป้ง
เนี่ย
เออ นั่นละเอาไปหมดเลย มันมีหยัดอยู่ในหันจะเอาถุงขนมจับใส่มือเตะ
เออ
ไปออกกำลังกายเอาน้องเทสแล้วกูจุงกูจุง ใช่อ่ะ อ๋อเหรอ นางค้านค้านเป็นเหรอเดตวาน เอ๊ะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาใส่ปากนะคะไม่เอานะคะ มามาเร็วๆโอ้ยหมูเลยสิล่มเลยบาน มาลูกมามา ใช่อ่ะ ไม่ต้องเอาใส่ปากหนูนะมันมีซ้ำ ไม่เอาใส่ปากนะคะ มามาเร็วๆเฮีย เหมือนพี่เทมาแล้วพี่เทพี่เทมาแล้ว What you got? You got anything?
Mom, it hurt.
It's hurt? Who hurt?
Um, the the bikes.
What bite?
Um, the
Hmm. Try move, sorry move.
Saraya.
คุ้มน้ำเอาเก็บเอาเกิบไอ
ไม่เล่นเล่นไปเล่นมาอยู่เล่นไปเล่นมา
มานี่มา เร็วๆ เอาคานมาเอาเกิบไอเอาคาน Come on เร็ว เลอะหมดแล้วนั่น หาหมูหาหมู Come on นั่นนั่นนั่นหมูคานนั่นนั่น <laughs> ไม่เอาใส่ปากนะ Sit down properly. Sit down properly. Bye bye. Saraya, Saraya, here. Bye bye. ไม่เอาใส่ปากนะ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ บอกสิ เจอกันคลิปหน้านะคะ bye bye เอาขาขาเอาดึงออกได้ปะเอาเอา